สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับ Channel GuideGame นะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็อยู่กับเกม Genshin Impact นะครับ แล้วก็ได้ตัวละครตัวที่ 4 มาแล้วนะฮะ ไม่หมดสายฟ้าโอเค ต่อไปไปไหนต่อ ข้างหน้าเรามีเหมือนจะมีอะไรให้เก็บ สายฟ้าแกมัน ใช้ยากนิดนึงนะฮะ เพราะว่าใช้อัศวินดีกว่า อัศวินอยู่ไหนวะอัศวินกดทางซ้าย ออกไปฟาร์มของเลยฮะอัศวิน มอนทาดในเงามืด กลับไปที่มอนทาดนะฮะ แล้วมอนทาดอยู่ตรงไหน ยุบลงออก มอนทาดอยู่ทางไหนล่ะจ๊ะ จะรู้ไหมล่ะจ๊ะ อ๋อมัน warp ได้นี่หว่า รู้สึกมันจะ warp ได้ มอนทาดนี่ไง มีจุด warp ไหม ซูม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  ว้าย มีเสียงอะไรออกมาจากข้างหลัง เลือก กิวนักผจญภัย อันนี้ใช่ไหมจุด warp จุด teleport เลยแล้วกัน โอเคนะแล้วก็ warp มานี่แล้วนะจุด teleport ใกล้ๆกับเมืองมอนทรา เรา mark นิดนึงว่าจะไปทางนี้นะฮะ mark แล้วจะไม่เห็นเลย อ๋อนี่ไงมันต้อง mark เราก็เห็นอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เมืองเบลเลอร์อยู่ตรงนี้ เห็นแต่ไกล ป่ะเราไม่ฟาร์มเวลละเลยเราจะ ดำเนินเนื้อเรื่องไปเลยนะฮะจะได้เร็วขึ้น อันนี้คืออะไรเนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้เก็บไม่ได้นะครับ
Wind go with you.
เข้ามาในมอนทาดแล้วนะฮะ สูงนะฮะเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปตรงตีเหล็กก่อนแล้วนะครับ นี่ อัปเกรดอาวุธอะไรงี้หรือเปล่า
What do you want?
ฉันเก็บ Iron Chunk มาได้แล้วแหละ
Oh, yes. I'd forgotten about that.
เหมือนจะมีเรื่องนั้นจริงๆลืมไปแล้วนะเนี่ยโอเคพอใช้ได้
These are okay, I guess. Should be able to salvage something from them.
แหละ ถ้าอย่างนั้นช่วยทำมันใหญ่ให้หน่อยนะ ส่วนประกอบ วัสดุสำหรับหลอม ตัวละครช่วยเหลือ อ๋อต้องใช้ แอมเบอร์นะฮะ ตัวกรองทั้งหมด ส่วนประกอบ อันนี้ อ๋อหมายถึงว่าเอามาผสมกันเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเอาสองอันมาหลอมรวมกันเหรออาวุธ อันนี้คืออะไรโปรโตไทป์ อ๋อเอาลองดูนะครับไม่มีวัสดุพอ อ๋อ ถ้าจะอันนี้ ก็จะ ต้องใช้ อ๋อนี่ไงเราจะหลอมมาเป็นอันนี้นะฮะ บวกอะไรเข้าไปได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่เราจะสร้างนะฮะซึ่งต้องใช้วัสดุตามที่จำนวนที่อยู่ข้างล่างนะฮะ ตอนนี้เราสร้างได้แค่ enchant all นะฮะ ออกไปเลยแล้วกัน สร้างทำไมล่ะ
If you ever find ore in the future, you can always come and see me. Ideally when I'm not busy.
ดูเหมือนคุณจะอารมณ์ไม่
A blacksmith's work takes focus and concentration.
ดี ช่างตีเหล็กก็ต้อง ใช้สมาธิสูงฉันเลยไม่ชอบ พูด
It does not take...
นู่นพูดนี่กับลูกค้า
When the craft is good, business is good.
นะ ฝีมือดีธุรกิจ ดีพวกที่ทำ
That's all there is to this trade,
อย่างอื่นน่ะมัน ประจบประแจงทั้งนั้น
and anyone who tells you different is trying to con you.
แหละ
Now, if there's nothing else,
ถ้าไม่มีอะไร แล้วฉันจะ
I'll carry on with my work.
ทำงานก่อนนะโอ้โห ดอนแคร์จริง
He's certainly committed to his work. Paimon will give him that.
เป็นลุงที่จริงจังอย่างไร
Hard work is all there is to the craft.
Temper isn't great, but leave it to him and...
ฟันหัวมัน เดี๋ยวนะ มีอะไรขายกันเหรอ เอาไปเลือกทางนั้นเอาเองละกัน ผลงานของเราไม่มีตำหนิ โอ้โหดาบ600พลังโจมตี33หมดเลยนะฮะ R3 ขณะนี้มีอยู่1อ๋อนี้เรามีแล้วนะฮะดาบใหญ่ ราคา600เหรอเงินเรามี 30,000 โอ้โห ไม่มันรวยจังวะ Season Hunter Bowl Level 1โอ้เรารวยแล้วเนี่ย เดี๋ยว ดูพลังโจมตีก่อน มีอะไร อยากสั่งทำของอ๋อนี่ไว้ทำของ ไม่มีอะไรก็ไปดีกว่า ไม่ ฟันหัวมันทันทีได้ไหมเนี่ย กดผิด <laughs> ที่ฟันหัวไม่ใช่อะไรกดผิด โอเคนะฮะพลังโจมตี33หมดเลยนะฮะ Silver Sword น่าจะเท่าเอาระดับ2ดาวนะฮะ พลังโจมตี33ช่างมันไม่เอา เราน่าจะมีเลเวลสูงกว่านั้น หรือเปล่าเราลองไปดูก่อนแล้วกัน โอ้นี่ไงของเพียบเลยเนี่ย33 40เนี่ยฮะ39เวทมนต์ ระดับ3สวมใส่สิครับ สวมยัง โอเคเรียบร้อย พลัง39อันนี้23อันนี้23ขายไป โอ้ยเลเวล1อันนี้ใส่แล้วนะฮะ ได้จากการหลอมรางวัลจาก สถานการณ์
I didn't know you were such a slacker.
เราต้องเข้าไป ดูวิธีการอัปเกรดอาวุธนิดนึงนะ อย่างนี้ใช่ไหม กดเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดเสริมพลัง วัสดุ1ดาว2ดาว ตัวอย่างวัสดุเลื่อนขั้น หอมีวัสดุ <laughs> ตัวอย่างให้ดูด้วย เสริมวัสดุทั้งหมดเลเวล20แรงผจญภัยถึงเลเวล15เพื่อเลื่อนขั้นสู่ระดับถัดไป มันเป็นอุปกรณ์ อันนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะฮะ กลับมาก่อนแล้ว เลือกอัตโนมัติโอ้นี่ไงมาตึมเลย กดสามเหลี่ยมฮะเลือกอัตโนมัติเสริมพลัง เสริมพลังต้องมีเงิน 1,900 เสริมพลัง เพิ่มเลเวล พลังโจมตีเป็น68เลยทีเดียวนะครับ โอ้โหอย่างแจ่ม คือดาบเลเวล15เลยฮะ เสริมไม่ได้ละไม่พบไอเทมที่ใช้งานได้นะฮะ แซงอันนี้เลยนะฮะอันนี้40อันนี้68มันสวมใส่อยู่แล้วนี่ เสริมพลัง ไม่มีไอเทม วัสดุ ที่เหมือนกันไม่มี เลือกวัสดุ เอามารวมกันได้ใช่ไหม ใช้เงิน500ไม่เห็นต้องจ้าง <laughs> อันนี้ หนังสือเวทได้ไหมเสริมพลัง ไม่มีนะฮะ คัดเก้า ไม่มีนะฮะ ธนู เสริมพลัง ไม่มีนะฮะไปเสริมมันนั้นหมดเลย โอเค วัสดุ เลเวล2เดี๋ยวลองทำ อันนี้ คริสตัลนะฮะเสร็จสิ้นเป็น1อัน อันนี้ ต้องมี5เหรียญ R2 R2 สิ วัสดุสำหรับหลอม R3 โอเคแล้วอ๋อเราต้องไปเอาเหล็กมาแล้วก็มาทำเป็นผลึกแล้วเอาไปเสริมพลังอีกทีหนึ่งเหรอ เริ่มหลอม เสร็จสิ้นกำลังสร้างนะฮะ อ๋อนี่ไงเสร็จสิ้นโอ้ใช้เวลาอยู่นะฮะไม่ได้แบบได้เลย แล้วเราก็มาเสริมพลังดาบเล่มนี้มั่ง เดี๋ยว อันนี้เสริมไปเยอะแล้วนะฮะเสริมเล่มนี้มั่ง เสริมพลังไม่มีนะฮะไม่พบไอเทมที่ใช้งานได้ ไอเทมเราหายไปหมดเลยนะฮะไอเทมที่แบบกระจอกง่อยๆโอเค คราวหน้าเราต่อ <laughs> ไม่เอาไปขายนะฮะเอามาเสริมพลังได้ ตกใจนะฮะคุณจะซื้ออาวุธเหรอคุยกับจานแวงเนอร์หรือยัง ที่นี่ขายอะไรล่ะเชิญเลือกตรงนี้เลยนะอยู่ร้านเดียวกันเลยว่ะ จำกัดการซื้อได้แค่หนึ่งนะฮะ Dual Bar 23อ๋อนี่ก็คือแบบกระจอกกว่าอันนั้น ไม่เป็นไรอาวุธเราจำๆอยู่ตอนนี้ ต่อไปเราก็ ร้านอาวุธเสร็จแล้วนะฮะอันนี้มาร้านอะไรบ้าง
Hey, there's a lady over there waving to you.
พี่ สาวตรงนั้น
Let's go and see what she wants.
กำลังโบกมือเรียก
Welcome to the Adventurers Guild. Actually, I have had my eye on you for a long time.
อันนี้คือกิลด์นัก ผจญภัย นะฮะ ฉันจับเธอดูเธอมา
You've had your eye on her, eh?
นานแล้ว จับตาดูปุ้ยเราทำอะไร ผิดนั้นเหรอ
Has she been causing some mischief?
Oh, that is not what I meant at all.
ไม่มี อะไรหรอกการค้นหาของนักผจญภัยชั้นเลิศนี่เป็น
Being on the lookout for great adventurers is part of my job.
งานอย่างหนึ่งของฉัน ละ
When I look at you,
อ๋อฉันมองเห็น ศักยภาพของนักผจญภัยใน
I see one with the potential to rival the great adventurers of legends.
ตำนานอยู่ภายใน ตัวเธอ
Paimon sees it too.
อ๋ออย่างนี้ก็
Paimon always feels safe adventuring with her.
พอ ผจญภัยกับปุ้ยมักจะให้ความรู้สึก
Nevertheless, to the adventurer,
ในฐานะนักผจญภัยแล้วประสบการณ์นั้น สำคัญยิ่งกว่าศักยภาพ
experience is far more precious than potential. You must accumulate adventurer experience to increase your adventure rank.
คุณต้องมี EXP ผจญภัย จึงจะสามารถเพิ่ม ระดับแรงค์อ๋อโอเค
Time is of the essence. Allow me to brief you on.
Wait, are you saying we're like official adventurers now?
เดี๋ยวนะเราเป็นนักผจญภัยอย่างเป็นทางการแล้ว เหรอ
Do not worry.
ไพมอน
The Adventurers Guild does not charge a membership fee or impose any kind of duties on its members.
วางใจ เถอะกิลด์นัก ผจญภัยไม่มีค่าใช้จ่าย หรอกและไม่ได้มี ภาระ ผูกพันใดๆ
In short, there are lots of benefits, but no drawbacks to becoming a member.
หรือพูดว่าการเข้าร่วม กิลด์เนี่ยมีแต่ข้อดีไม่มี ข้อเสียเลยจะบอกให้ โอเค
Basically, the Adventurers Guild rewards you every time your adventure rank increases.
สรุปก็คือทุกครั้งที่ แรงผจญภัยของเธอเพิ่มขึ้นกิลด์นักผจญภัยจะมอบรางวัลให้กับ เธอนั่นเอง
Here is a new member's gift for you.
ถือเป็นเรื่องของ ขวัญต้อนรับเด็กใหม่
You will need to return here to claim rewards in the future.
ช่วยตกลงด้วยตัวเอง โอเคนะฮะแรงผจญภัยเราอยู่5แล้วเหรอ รางวัล รางวัลรางวัล คือต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือยังไงวะ รับรางวัลรับไปเลยไหม อ๋อไงได้รับรางวัลที่ได้รับได้เงิน10,000ได้ Wonder Advice อะไรก็ไม่รู้ ได้ผลึกเลเวล2อ๋อเราอยู่เล้งละ6แล้วเหรอเนี่ย ให้เงินอีก10,000ได้ ขนมมาด้วย รับแล้ว รับแล้วโอเค ต่ำเกินไปนะยังไม่ได้
Without further ado, please allow me to officially welcome you, our new avid adventurer,
ดาวดวงใหม่แห่งนักผจญภัย
into the Guild. Here is your adventurer handbook.
นี่คือคู่มือ
A new member coming aboard is a momentous occasion.
เรื่องสำคัญที่คนใหม่เข้ามาแน่นอนต้องมีพิธีกรรมอะไรสัก หน่อย
It has a record of available commissions and rewards.
การบันทึกข้อมูลจำนวนมากเกี่ยวกับ คำขอและรางวัล
And it is also proof of your membership.
ในขณะเดียวกันก็เป็นการประกาศสมาชิก ของกิลด์ด้วยจริงสิยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
Oh, and one more thing. Sometimes you will find yourself stuck at a certain adventure rank.
บางครั้ง จะมีช่วง ยากในการเพิ่มแรงผจญภัย
When this happens, you need to perform some impressive feats to gain further recognition from the guild.
ถึงจาก นั้นจำเป็นต้องทำ quest ที่ทำให้คนประทับใจได้รับการยอมรับ
Impressive feats? Sounds like hazing to me.
quest ที่ทำให้ประทับใจเหรอ
They are simply specific adventures that allow you to ascend to the next adventure rank on completion.
พูดได้ว่า เป็น quest เลื่อนขั้น ที่ จะทะลุกำแพงของ แรงผจญภัยแล้วนะ
Ascension adventures, if you will. But that will come later.
ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเมื่อเธอได้ รับ EXP เพียงพอเดี๋ยวเธอ
Opportunities to win recognition will come as you gain more adventure experience.
ได้มีโอกาส ยอมรับจากทุกคนนั่นเองแหละ
That will do for today.
งั้นวัน นี้พอแค่นี้ก่อนนะ
We will have plenty of chances to meet again in the future.
อีกหน่อยเราจะได้พบ
Ad Astra Abyssosque, adventurer.
สู้ๆหน้านักผจญ ภัยไปถึงดวงดาว
With effort, you shall reach the stars and conquer the abyss.
และ ก็ก้นเหวอ้าว เอา ได้รับ20กดปุ่ม L ค้าง เลื่อนเมนูไปที่คู่มือ ตอนที่1กดรับ ได้ Advanced Adventure XP อีกแล้วนะฮะให้มา100เงินด้วย โอเค Lucky Dog อะไรก็ไม่รู้ของเพียบเลย ตอนที่1นะฮะ หมดแล้ว คือของเหล่านี้เราเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร แรงผจญภัยเป็นแรง7แล้วนะครับโอเค เรามาอัพอีกได้ไหม
Ad Astra Abyssosque. Welcome to the adventure.
เพิ่มได้อีกไหม นี่ไงเพิ่มได้อีก พอเมื่อกี้เพิ่งรับมานะฮะยืนยัน โอเคเป็นแรง7แล้วนะฮะ8แล้วมั้งเนี่ย
There will definitely be something that catches your eye.
นี่ไงคู่มือ กำลังดำเนินการ ไปพบกับ Statue to Seven ที่อ๋ออันนี้ รายละเอียด อ๋อ ก็คือทำภารกิจเหล่านี้เพื่อได้รับแรงผจญภัยนะครับ แล้วเราก็มา up level โอเค ไปพบ Statue of Seven ที่ Waris นะฮะ ลองดู มันอยู่ตรงไหนว่า Waris เนี่ย ตรงไหนละจ๊ะ น่าจะอยู่ในเมืองนี่แหละมั้ง นี่เหรอ Temple of Falcon อ๋อ นี่เป็นสัญลักษณ์ Temple นะฮะ อันนี้สวนฤดูร้อน โอเค เราหาไม่เจอนะฮะ งั้นโอเคครับผม
Come take a look. There will definitely be something that catches your eye.
คลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ